สวัสดีครับ กับผม นายหมู่ใหญ่ปรัชญาสมยศ ชื่อเล่นอสดิว สังกัดกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่แจ่มที่ 7 จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการบรรจุสั่งใช้เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พศ 2554 ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่งานธุรการฝ่ายความมั่นคง ที่ทำการปกครองอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ ผลการปฏิบัติงานตามภารกิจเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทยในปีงบประมาณ พศ 2565 มีรายละเอียดดังนี้ การป้องกันปราบปรามและบำบัดผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด จับกุมผู้กระทำความผิด 6 ราย ตรวจยึดของกลางยาบ้า 3,841 เม็ด มูลค่ายาเสพติดที่ยึดได้ 192,050 บาท ทำลายแหล่งผลิตฝิ่นจำนวน 5 ไร่ การบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพจำนวน 350 คน ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูจำนวน 350 คน และการติดตามประเมินผู้ผ่านการฟื้นฟูจำนวน 32 คน การจัดระเบียบสังคมและการปราบปรามการค้ามนุษย์ การตรวจสถานบริการ สถานประกอบการ คล้ายสถานบริการ และสถานประกอบการจำนวน 4 แห่ง เดือนละ 2 ครั้ง รวมจำนวน 96 ครั้ง การดำเนินการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ลาดตระเวน 24 ครั้ง ตั้งจุดตรวจ 24 ครั้ง และมีการจัดตั้งชุดปฏิบัติการเพื่อบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จำนวนเดือนละ 1 ครั้ง รวม 12 ครั้ง ผลการปฏิบัติงานไม่พบผู้กระทำความผิด การป้องกันและปราบปรามเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อำเภอแม่แจ่มมีพื้นที่ 1,700,000 ไร่ ขนาดพื้นที่อำเภอใหญ่เป็นอันดับ 4 ของประเทศไทย ประกอบด้วยพื้นที่ 7 ตำบล 104 หมู่บ้าน ประชากร 60,209 คน ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงชัน ประชากรร้อยละ 70 เป็นชาวเขาอาศัยอยู่บนพื้นที่สูง พึ่งพาวิถีการทำการเกษตรในพื้นที่ป่า ก่อให้เกิดปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าต้นน้ำ ทำให้เกิดการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ตะกอนดินไหลลงสู่แม่น้ำ ทำให้แม่น้ำตื้นเขิน เกิดปัญหาอุทกภัย ภัยแล้ง และน้ำป่าไหลหลาก การใช้สารเคมีทางการเกษตรทำให้คุณภาพชีวิตของราษฎรตกต่ำ เกิดปัญหาหนี้สินในครัวเรือน การเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ทำการเกษตรในพื้นที่ป่าทำให้เกิดปัญหาฝุ่นควันและไฟป่า ส่งผลกระทบถึงปัญหาสุขภาพ ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐาน กระทบต่อเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 31 ถึง 4 สิงหาคม พศ 2561 กระผมได้เข้ารับการฝึกอบรมการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ณ วัดบรมธาตุดอยผาส้ม อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหาป่าไม้กับชุมชนและหมอกควันไฟป่า ลดผลกระทบจากการเกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยการน้อมนำเอาศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล มาเป็นต้นแบบที่นำมาใช้บริหารจัดการน้ำและพื้นที่การเกษตร เป็นการสร้างความมั่นคงในแหล่งทำกิน ด้านการเกษตร เลี้ยงสัตว์ สู้กับภัยแล้ง ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ให้หันกลับมาอุดมสมบูรณ์ แก้ไขปัญหาบุกรุกพื้นที่ป่า การจัดการป่าต้นน้ำเสื่อมสภาพบนพื้นที่สูงชัน เขาหัวโล้น ตลอดจนปัญหาหมอกควันและไฟป่าอย่างยั่งยืน วันที่ 20 ถึง 23 กันยายน พ.ศ. 2563 ได้รับการฝึกอบรมหลักสูตร วิทยากร ครูพาธรรม พัฒนากสิกรรม สู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ณ ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เพื่อเพิ่มทักษะระยะสั้น การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ระหว่างปีพ.ศ. 2563 จนถึงปัจจุบัน เป็นวิทยากรครูพาธรรม ฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้น การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล เป็นการอบรมในหลักสูตร การพัฒนากสิกรรม สู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดลจำนวน 5 วัน 4 คืน โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ครัวเรือนพื้นที่ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับตำบล ครัวเรือนพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับครัวเรือน และนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่การปฏิบัติ รูปแบบโคกหนองนาโมเดล ในการอบรมตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล พื้นที่อำเภอแม่แจ่มและอำเภอกัลยาณิวัฒนาจำนวนทั้งหมด 5 รุ่น ฝึกอบรมแล้วทั้งสิ้นจำนวน 432 คนทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเลขานุการ คณะทำงานการจัดการดินน้ำป่า ตามยุทธศาสตร์แม่แจ่มยั่งยืนโมเดล โดยนำศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนา และการแก้ไขปัญหาแบบองค์รวม มาดำเนินการล้อมกรอบปัญหา หรือหยุดยั้งการบุกรุกทำลาย ขณะเดียวกันก็ต้องบูรณาการร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการที่สำคัญ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ โดยได้จัดทำโครงการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ดังนี้ 1. โครงการจัดทำฝายชะลอน้ำเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำ ดักตะกอนดินทราย ในพื้นที่ 104 หมู่บ้าน โดยได้ดำเนินการตั้งแต่ปี พศ 2562 ถึง พศ 2563 จำนวน 52,000 ฝาย พศ 2563 ถึง พศ 2564 จำนวน 52,000 ฝาย พศ 2564 ถึง พศ 2565 จำนวน 93,600 ฝาย รวมทั้งหมด 197,600 ฝาย ในการดำเนินการดังกล่าว จึงทำให้สำนักบริหารการปกครองท้องที่กรมการปกครอง เลือกพื้นที่อำเภอแม่แจ่มเป็นพื้นที่นำร่อง ในพิธีเปิดโครงการรักน้ำฟื้นป่า 130 ปี แห่งการสถาปนากระทรวงมหาดไทย ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ตำบลปางหินฝน อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม พศ 2565 โดยมีนายธนาคม จงจีระ อธิบดีกรมการปกครอง เป็นประธานในพิธี โครงการแม่แจ่มเมืองไผ่ ส่งเสริมการปลูกไผ่ในพื้นที่ ซึ่งอำเภอแม่แจ่ม ร่วมกับหน่วยป่าไม้ในพื้นที่ อุทยานแห่งชาติ และภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม ได้จัดทำขึ้นเพื่อปลูกไผ่ฟื้นฟูสภาพพื้นที่ป่าต้นน้ำให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ และสร้างงานสร้างอาชีพแก่ราษฎร โดยได้จัดกิจกรรม Kick Off แม่แจ่มเมืองไผ่ แม่แจ่มยั่งยืนโมเดลขึ้น ในวันอังคารที่ 2 สิงหาคม พศ 2565 โดยมีรองอธิบดีกรมป่าไม้มาเป็นประธาน 3. โครงการแม่แจ่มเมืองไม้สัก ส่งเสริมการปลูกไม้สักในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม ซึ่งอำเภอแม่แจ่มร่วมกับหน่วยป่าไม้ในพื้นที่ อุทยานแห่งชาติในพื้นที่ และภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม ได้ร่วมกันจัดทำขึ้น เพื่อปลูกไม้สักฟื้นฟูสภาพพื้นที่ป่าต้นน้ำให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ และสร้างอาชีพแก่ราษฎร มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน 85 ราย พื้นที่ 85 ไร่ โดยได้จัดกิจกรรมแม่แจ่มเมืองไม้สัก เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พศ 2565